สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านเลยนะครับวันนี้นะครับผมมาพบกับแบบบ้านเติมรักนะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจนะครับก็เสนอราคาแบบแปลนนะครับอยู่ที่ 3,500 บาทนะครับผมเนาะ แบบบ้านเติมรักนะครับจะเป็นเสาสำเร็จนะครับมี3ห้องนอน1ห้องน้ำนะครับ1ครัว1โถง1ระเบียงนะครับขนาดเนื้อที่อยู่ที่ 134.5 ตารางเมตรนะครับขนาดหน้าบ้านกว้างนะครับผม11 เมตรลึก 13.5 นะครับก็คือเสาต้นนี้จนถึงด้านหลังนะครับ 13.5 แล้วก็ เสาต้นนี้จากซ้ายถึงขวานะครับอยู่ที่ 11 เมตรนะครับผมสำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับที่อยากจะติดต่อสอบถามผมเนาะก็คือโทรหาผมนะครับแล้วก็แอดไลน์แล้วก็วิดีโอคอลหาผมได้เลยนะครับที่ผม พูดอยู่ตรงนี้ก็คือมีคลิปวิดีโอแล้วก็เห็นรูปร่างหน้าตาผมก็คือให้พี่นั้นได้มั่นใจว่าเวลาโทรหาผมแล้วก็วิดีโอคอลโทรหากันว่า นั้นได้โทรหาผมนั้นจริงๆแล้วก็ใช่ผมจริงๆนะครับแต่พี่ๆ FC ทุกคนนะครับที่ติดตามผมเนาะก็จะรู้จักแล้วก็มักคุ้นชินกับน้ำเสียงผมเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็รูปร่างหน้าตาก็คือจะรู้จักผมอยู่แล้วเนาะก็ค่อยๆไล่ดูทีละคลิปทีละคลิปนะครับสำหรับแบบบ้านหลังนี้เนาะอ่ะมา ที่แบบบ้านเติมรักนะครับ แบบบ้านเติมรักนะครับจะเป็นหลังคาโมเดิร์น3 step นะครับ step บนจะเป็น1ขยักนะครับนี่เป็น step 2แล้วก็นี่คือ step 3จะเป็นที่ระเบียงนะครับแบบบ้านเติมรักหลังนี้นะครับเป็นเสาสำเร็จนะครับฐานบ้านสูงอยู่ที่60 เซนนะครับพี่ FC ค่อยๆฟังผมพูดเนาะเพราะว่ารายละเอียดของบ้านค่อนข้างเยอะและผมอาจจะพูดเร็วหรือพูดช้านะครับเนาะสำหรับเบอร์ติดต่อสอบถามนะครับ 0984804500 นะครับผมเนาะอ่ะอันนี้เป็นทางด้านซ้ายนะครับด้านหลังนะครับแล้วก็ด้านข้างเนาะนะครับเดี๋ยวค่อยๆไล่ไปดูทีละจุดทีละจุดที่ PFC นะครับผมเนาะอ่ะ ส่วนตรงนี้จะเป็นม้านั่งคอสลอก็ได้นะครับผมแต่นี่เป็นม้านั่งเหล็กนะครับกับไม้สำเร็จรูปนะครับตรงนี้นะ หรือใครจะทำเป็นม้านั่งคอสลอก็ทำได้เหมือนกันนะครับผมตรงนี้เนาะนี่เป็นเสาโชว์ด้านหน้าบ้านตกแต่งบัวนะครับบัวปูนไม้ฝาเชอร่าตีทับเกตนะครับอันนี้ PFC ผมมีให้ได้แบบนะครับผมเนาะส่วนระเบียงหน้าบ้านจะสูงอยู่ที่55เซนนะครับเนาะแต่ในตัวบ้านถึงกระเบื้องเนาะจากพื้นคอนกรีตรอบบ้านถึงกระเบื้องนะครับอยู่ที่60เซนเสาสำเร็จนะครับบ้านเติมรักคือเสาสำเร็จในแบบจะมีขนาดของเสาแล้วก็มีขนาดรูเพื่อที่จะร้อยเหล็กคานนะครับผมเนาะ นะครับ บ้านหลังนี้นะ โอเคครับผมเนาะ มาถึงเดี๋ยวผมเปิดให้พี่ FC นะครับได้ดูทีละจุดทีละจุดนะครับผมเปิดหลังคาออกก่อนเนาะจะได้ดูแบบแปลนไปพร้อมๆกันนะครับว่าขนาดห้องน้ำห้องนอนนั้นมีอะไรอยู่ตรงไหนบ้างนะครับผมเนาะ อันนี้เป็นแบบแปลนนะครับก็แปลนพื้นนะครับของแบบบ้านเติมรักนะนอน1นอน2นอน3ห้องครัวห้องน้ำห้องน้ำจะมีขนาดที่ขนาดใหญ่นะครับผมแล้วก็ระเบียงผมพาไปเริ่มดูตั้งแต่ระเบียงนะครับเนาะ ระเบียงนะครับจะสูงอยู่ที่55เซนนะครับบันได3ขั้นนะครับเสาต้นนี้ถึงเสาต้นนี้4เมตรนะครับแล้วก็เสาต้นนี้ถึงเสาต้นนี้นะครับ4เมตรเดี๋ยวนะเสาต้นนี้ผมอาจจะบอกผิดนะครับเสาต้นนี้ถึงเสาต้นนี้นะครับจะอยู่ที่4เมตรถูกต้องนะครับผม ระเบียง4เมตรคูณ4เมตรนะครับระเบียงตรงภายในตรงนี้นะ ส่วนตรงนี้นะครับจะกว้างอยู่ที่2เมตร50นะครับคูณ3เมตร50นะครับตรงนี้นะ นะครับผม เสาต้นนี้เสาต้นนี้3เมตร50แล้วก็เสาต้นนี้ถึงเสาต้นนี้2เมตร50นะครับนี่คือขนาดของระเบียงของแบบบ้านเติมรักนะครับ อันนี้เป็นประตูหน้าต่างบานกระทุ้งนี่คือหน้าต่างบานกระทุ้งนะครับตกแต่งด้วยหินทรายหรือหินภูเขานะครับหรือหินจิ๊กซอว์นะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็น หน้าต่างบานกระทุ้งเช่นเดียวกันเหมือนตู้กับข้าวนะครับเวลาเราเปิดออกนะครับอันนี้มีบอกอยู่ในแบบนะครับผมอันนี้ประตูด้านหน้าบ้านนะครับเป็นกระจกอลูมิเนียมบานใหญ่นะครับอันนี้ก็เป็น หน้าขนาดหน้าต่างบานใหญ่ที่อยู่ด้านหน้าบ้านนะครับจะเป็นบานที่ใหญ่ที่สุดในบ้านนะครับของหน้าต่างนะครับผม เข้ามาดูในบ้านเนาะเปิดสไลด์นะครับสไลด์ตรงกลางเนาะซ้ายขวานะครับส่วนตรงนี้กับตรงนี้นะครับจะเป็นบานฟิกนะครับของประตูอลูมิเนียมนะครับเข้ามาจะเจอกับห้องโถงขนาดใหญ่นะครับห้องโถงจะมีความกว้างอยู่ที่3เมตร50นะครับ เนาะลึกอยู่ที่7เมตร50นะครับ ผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้3เมตร50แล้วก็ผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้นะครับ7เมตร50นะครับผมเนาะตรงนี้เป็นส่วนของทางเดินก็ยังเป็นส่วนของ ห้องโถงนะครับเป็นห้องโถงที่ใหญ่นะครับประตูทางเข้าห้องนอน1ห้องนอน2ห้องนอน3แล้วก็ ประตูบานเลื่อนสไลด์ที่จะเลื่อนไปทางห้องครัวนะครับตรงนี้นะ นะครับผมเนาะ เดี๋ยวผมพาไปดูห้องนอนที่1นะครับ ห้องนอนที่1 2และ3นะครับจะมีขนาดที่เท่ากันนะครับ3เมตร50คูณ3เมตร50นะครับกว้างคูณยาว3เมตร50ทั้ง3ห้องนะครับผม เปิดประตูเข้ามาจะเจอกับห้องนอน1ห้องนอน1จะมีหน้าต่าง3บาน2ด้านนะครับบานที่1บานที่2บานที่3นะครับ2ด้านเนาะด้านที่1ด้านที่2นะครับฝั่งนี้จะเป็นหน้าต่างบานกระทุ้งที่อยู่ด้านหน้าบ้านแล้วก็ตรงนี้นะครับจะเป็น หน้าต่างบานเลื่อนสไลด์นะครับจะอยู่ด้านข้างเนาะนะครับผมส่วนหันหัวเตียงนอนนะครับ ก็แล้วแต่พี่ๆ FC นะครับว่าจะหันไปทางทิศทางไหนนะครับผมตรงนี้นะ ออกมานะครับ มาดูที่ห้องนอนที่2นะครับนี่คือประตูทางเข้าห้องนอนที่2แล้วก็ขนาดของห้องนอนที่2จะอยู่ที่3.50 เมตรคูณ3.50 เมตร นะครับผมเท่ากันเนาะ จะมีหน้าต่าง1ด้าน1บานนะครับเป็นหน้าต่างบานเลื่อนสไลด์นะครับคือตรงนี้นะครับผมส่วนหัวเตียงนอนนะครับแล้วแต่พี่ FC จะหันทางไหนเนาะแต่นี่คือผมหันทางนี้ให้ เพื่อเป็นตัวอย่างให้ได้ดูนะครับผมเนาะ ไปดูห้องนอนที่3นะครับผมเนาะ ห้องนอนที่3คือห้องนอนฝั่งนี้นะครับจะอยู่ฝั่งนี้เนาะ ห้องนอนที่3ก็จะมีขนาดอยู่ที่3.50 เมตรคูณ3.50 เมตรเช่นเดียวกัน นะครับมีหน้าต่าง1ด้าน1บานนะครับหันหัวนอนก็เหมือนกันนะครับผมเนาะตรงนี้นะ นี่คือห้องนอนที่3มาดูห้องครัวนะครับห้องครัวนะครับอันนี้คือประตูบานสไลด์ตรงนี้เปิดบานสไลด์เลื่อนออกมานะครับผมเนาะ ก็จะเจอกับซิงค์ครัวนะครับยาว1ตัวนะครับ อันนี้เป็นประตูทางเข้าห้องน้ำนะครับอันนี้เป็นประตูทางเข้าหลังบ้านออกไปหลังบ้านเข้าหลังบ้านนะครับอันนี้เป็น หน้าต่างบานสไลด์นะครับ1 2 3นะครับมี4บานกับ2บานนะครับผมมี3ด้านเนาะ โอเคนะครับ ขนาดของห้องโถงจะอยู่ที่4เมตรคูณ7.50 เมตรนะครับผนังฝั่งนี้ ผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้นะครับ4เมตรแล้วก็ผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้7.50 เมตร ห้องครัว4เมตรคูณ7.50 เมตรเป็นห้องครัวที่มีขนาดใหญ่นะครับสามารถ วางโต๊ะกินข้าวไว้ตรงนี้ได้นะครับในบริเวณนี้เนาะเดี๋ยวผมวางให้พี่ FC นั้นได้รับชมได้ดูกันนะครับว่ามันสามารถวางได้เพราะว่าเป็นห้องครัวที่มีขนาดใหญ่นะครับค่อนข้างใหญ่เลยนะครับผมตรงนี้นะ จะวาง ไม่ว่าจะเป็นตู้กับข้าวหรือว่าเป็นโต๊ะทานข้าวนะครับก็สามารถวางได้เนาะเพราะว่าห้องครัวค่อนข้างใหญ่มันจะมีตู้เย็นนะครับก็วางได้หรือเครื่องซักผ้าก็วางได้นะครับตรงนี้เนาะ ตรงนี้นะครับนี่ก็ผมวางให้พี่ FC นั้นได้ดูนะครับว่าโต๊ะทานข้าวหรือจะวางตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผมไปดูที่ ห้องน้ำนะครับส่วน ห้องน้ำนะครับนี่คือประตูทางเข้าห้องน้ำนะครับเปิดเข้ามาก็จะเจอห้องน้ำขนาดใหญ่นะครับใหญ่จริงๆนะครับผมห้องน้ำจะอยู่ที่2.50 เมตรคูณ3.50 เมตรนะครับผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้3.50 เมตรนะครับแล้วก็ผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้2.50 เมตรนะครับเนาะสามารถวาง เครื่องซักผ้าในห้องน้ำได้นะครับมีการจัดวางจัดเรียงได้ตามความสะดวกของพี่ FC นะครับผมตัวนี้นะเพราะว่าห้องน้ำเป็นห้องน้ำที่มีขนาดใหญ่ค่อนข้างใหญ่มาก นะครับผมตรงนี้นะ เดินออกมานะครับก็จะไปดูที่หลังบ้านนะครับนี่คือหลังบ้านเนาะก็เป็น บันได3ขั้นนะครับหลังบ้านเนาะนี่คือเป็นแบบแปลนนะครับของแบบบ้านเติมรักนะครับเนาะที่พี่ FC จะได้ดู นะครับผมเนาะ ย้ำนะครับแบบบ้านนะครับเติมรักราคา 3,500 บาทนะครับเป็นเสาสำเร็จนะครับฐานบ้านสูงอยู่ที่60 เซนนะครับ 0984804500 นะครับสำหรับใครที่โทรมาแล้วก็ทักไลน์นะครับแล้วก็วิดีโอคอลโทรหาผมได้เลยว่า ใช่ผมไหมนะครับรูปร่างหน้าตาก็เหมือนที่พี่ FC นั้นได้เห็นนะครับผมก็จะแตะเวลาผมอธิบายคลิป ของแบบบ้านเอาไว้ที่มุมด้านขวานะครับให้พี่ FC นั้นได้เห็นนะครับผมเนาะนะครับตัวนี้นะอ่ะเดี๋ยวผมเปิดโครงหลังคาให้พี่ FC นั้นได้ดูนะครับว่าโครงหลังคาของแบบบ้านเติมรักนั้นมีอะไรบ้างนะครับในงานก่อสร้างก็เช่นเดียวกันนะครับก็จะ เห็นโครงหลังคาแบบนี้เลยเหมือนกันอ่ะเดี๋ยวผมปิดลงให้ดูทีละอันทีละอันนะครับว่ามันมีส่วนประกอบของ อะไรบ้างนะครับผมเนาะของโครงหลังคานะเดี๋ยวผมปิดแล้วผมเปิดให้ดูใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับผม เอาแรกนี่คือเหล็กอาสีนะครับเป็นเหล็กอาสีที่วางอยู่บน หัวเสานะครับเนาะนี่คือเหล็กอาสีจากนั้นเราก็จะมา วางดั้ง แล้วก็อกไก่นะครับคือตัวนี้นะครับดั้งและอกไก่นะครับจากนั้นก็จะมาวางจันทันนะครับอันนี้คือเขาเรียกว่าจันทันเหล็กจันทันนะครับขนาดของเหล็กจันทันเหล็กอาสีเหล็กดั้งเหล็กอกไก่ผมมีบอกอยู่ในแบบนะครับแต่ละแบบก็จะมีขนาดและก็สเปคของเหล็กไว้ในแบบนั้นๆอยู่แล้วนะครับผมเนาะจันทันพอจากจันทันเราก็มาติดตั้งแปนะครับนี่คือแปโครงหลังคานะครับที่จะติดตั้ง ติดกับ เรายิงเมทัลชีตติดกับแปนะครับคำหมายเขาว่าเหล็กแปคือเหล็กตัวนี้นะครับผม จากเหล็กแปเราก็มาติดตั้งเชิงชายครับพอเชิงชายก็ติดตั้งไม้ฝาเชอร่าตั้งไม้ฝาเชอร่าติดตั้งเมทัลชีตแล้วก็ครอบข้าง นะครับคือเป็นอย่างนี้อันนี้คือส่วนประกอบของโครงหลังคานะครับผม นะครับผมก็ขอบคุณสำหรับพี่ๆ FC นะครับทุกคนที่ติดตามรับชมแบบบ้านผมเลยมานะครับแล้วก็น่าจะคุ้นชินผมเป็นอย่างดีเนาะ <laughs> ก็ดูแบบหลายๆคลิปแล้วก็ผมอธิบายหลายๆคลิปนะครับแบบบ้านหลายๆหลังนะครับก็จะมีส่วนนี้ชอบตรงนี้ชอบหลังนี้หลังนี้ชอบตรงนี้หลังนี้ชอบตรงนี้แล้วก็บางคนก็ชอบหลังนี้ก็คือถูกใจนะครับ ผมลงไปหลายหลังแล้วนะครับก็พี่ๆ FC ก็สามารถ รับชมได้ตลอดนะครับ ก็ขอบคุณพี่ FC ที่ติดตามแล้วก็คอมเมนต์กันนะครับ ก็ฝากคอมเมนต์กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนาะได้ทำคลิปแบบบ้านนะครับ แล้วก็ได้มีแบบบ้านให้พี่ FC ทุกคนนั้นได้ไปสร้างบ้านนะครับ แล้วก็ได้บ้านที่สวยงาม แล้วก็อยู่กันอย่างมีความสุขนะครับ ครอบครัวอบอุ่นนะครับผมเนาะก็ฝากคอมเมนต์ด้วยคอมเมนต์อะไรที่ดีๆ แล้วก็สร้างสรรค์นะครับผมเนาะก็แต่ส่วนมากพี่ๆทุกคนนั้นน่ารักทุกคนนะครับพี่ FC ผมเนาะนะครับผมเนาะสำหรับคนที่ต้องการสร้างบ้านแล้วก็ต้องการแบบบ้านนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม สวัสดีครับ